สบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเนาะวันนี้ก็บ่าวลีก็คือเก่าพี่น้องให้เห็นอ่าเห็นลุงเพิ่นนั่งอยู่ฟากพุ่นพี่น้องเหมือนอ่าเป็นคนไร้บ้านบ่รู้จังไดเนาะเดี๋ยวบ่าวลีสิบ่าวลีเข้าไปถามเพิ่นแล้วว่าเพิ่นเอาน้ำบ่บ่าวลีสิซื้อน้ำมาให้กินเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นเอาเนาะพี่น้องเดี๋ยวอ่าบ่าวลีสิเข้าไป อ่าคุยกับเพิ่นสักเล็กจักน้อยเนาะพี่น้องไป อยู่ฝั่งข้างพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวรอรถว่างครับ อาจจะมีอายุเติบเลยพี่น้องเอ้ยนั่งอยู่คนเดียว ลุงครับ อ่ะ
เอออาจารย์
เอ่อ ธรรมะ ผมฝากไม่ไม่หรอกโอ้ยวัดนี้ปฏิบัติธรรมเคร่งครัดครับ ใช่
กลับวิทยากลับไปบ้าน
ทำไมลุงมานั่งอยู่เนี่ยครับ
ผมมาซักเสื้อผ้าตากเฉยๆไม่ได้มาอยู่ประจำ ซักเสื้อผ้าอยู่ปั๊ม
อยู่ตัวคนเดียว
ครับ พูด
อ๋อ
สองสี่เก้าแปดปีเดียวพระเทพ หก เวลา
ตอนนี้ลุงอายุเท่าไหร่แล้ว
เหกหก
หกสิบหก
เป็นปีเดียวพระเทพเนี่ยสองสี่เก้าแปด น้ำตัวไม่เกิด แม่ไม้ไม่โตเยอะ รับมาก็แย่ๆเราเรื่องเรื่อง
ไม่มีบ้านอยู่ใช่ไหมครับ
บ้านถูกขาย
บ้านอยู่ไหนนะครับ
บ้านถูกขายหมดพ่อแม่ขาย
อ๋อบ้านขายหมดแล้ว
ครับนี่ผมอาเบียนบ้านอยู่กับเพื่อนเพื่อนเรียนเรียนเรียนมา อาศัยเกาะ ผมก็เป็นผู้อาศัยเป็นบ้านเขา ที่มารับบัตรเขาจ่าย
ไปหากินข้าวฟรีเหรอครับหรือยังไง
แล้ว ก็ซื้อกินน่ะ
อ๋อ ซื้อกินแล้วตังลุงมาจากไหน
ก็ ไม่มีตลอดครับ
อ๋อบางทีมีคนเอามาให้อย่างนี้มีไหมครับ
มีเขาไปรับเขา
อ๋อ
แถวหัวลำโพง หัวลำโพงสนามหลวง เข้าแถวยาว
อ๋อเคยไปขอเขากินอยู่เออไม่ไม่ไปไป
ไม่เคย ไม่ประสบเหตุเอา
เข้าเอาเข้าฟรีใช่ไหมครับ
อ่า
เข้าฟรี
ประสบเหตุเอาอย่างเมื่อวานนี้ผมได้รับ
อ๋อ
บัตรได้พันผมได้บรรจุของไอ้ ไอ้ของ กระจกเงาเขาไม่แจก เนียนไม่เนียนไม่รู้อยู่ไปเดี๋ยวก็ไปเนียน
ลุงเบื่อแล้วใช่ไหมเบื่อทางโลกแล้ว อยาก อยากไปปฏิบัติธรรม
ไม่บวชมาสามครั้งแล้วนะ
อ๋อ
ถ้าใครใครเอาก็ให้
อ๋อ
ค่ารถไปกันค่ารถไปไปอยุธยามียาค่ารถ
แต่ที่ที่วัดโน้นเขาจะมีไม่มีพระคงพระเครื่องเราจะปฏิบัติธรรมอย่างเดียวที่วัดนา
ฉันมือเดียวเหรอ
ฉันมื้อเดียว
ยาวเลย
ฉันอาหารมื้อเดียว
วัดป่าเลยนะ
<laughs> ใช่ครับเป็นวัดปฏิบัติธรรมอย่างเดียวเลยไม่รับเงินทองถ้าจะรับก็ต้องมีไวยาวัจกร
คลองอะไรฮะ คลองอะไร คลองอะไร
คลองสิบ วัดนาป่าพงคืออันนี้ผมศรัทธาคือผมเอามาเป็นนี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าล้วนไง
โอเค
ก็คือผมเอามาไว้เผื่อเห็นนะผมก็ให้คนอ่าน เก็บไว้อ่านนะครับเก็บไว้อ่านได้ ครับเดี๋ยวผมขอตัวก่อนครับสู้ๆนะครับลุง นั่นแหละพี่น้องตอนนี้บอลลี่ก็ออกมาขายของแล้วเนาะลุงเพิ่นก็ค่อนข้างที่มีความสุขพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยากหาวัดดีๆ เหมือนอยากหาวัดดีๆออกบวชว่าท่านจ้าเพิ่นอยู่โตคนเดียวเนาะพี่น้องเอ้ยไปทางใดก็มีแต่คนมีความทุกข์เนาะ ตอนนี้บอลลี่ก็ทุกข์คือกันพี่น้องเอ้ยขายของบ่ดีเนาะ <laughs> เหลือกำไรสองร้อยกว่าบาทเมื่อคืนนี้ก็สองคนพี่น้องเอ้ย เอ่อไผมีความทุกข์ก็สู้ๆเนาะพี่น้องเนาะสร้างคุณงามความดีไว้หลายๆเนาะแต่บอลลี่ก็จะขอจบคลิปไว้ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยสบายดีทุกคนเนาะสบายดี